สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนัน หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่203นะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่กดติดตามให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับ ทุกคนครับใครเคยเสียพนันใน1วันบ้าง ผมเชื่อว่ามีใครหลายคนเนี่ยเติมเงินเข้าไป แล้วก็โดนมันกินแล้วก็เงียบไปในวันนั้น ไอ้เงียบไปในวันนั้นเนี่ยมันอาจจะทำคลิปได้เลยนะครับ มันก็เหมือนอย่างน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้ไลน์มาหาผม แล้วก็โทรคุยกับผมบอกว่าพี่อ๊อฟ ตัวผมเนี่ย ใน1เดือนเนี่ยจะต้องเสียเงินให้กับการพนันอย่างน้อย 2,000 ถึง 3,000 บาท และก็ไม่รู้คำตอบ หรือรู้ใจของเองว่าเล่นไปเพื่ออะไร และตัวของผมก็ได้จดรายละเอียดต่างๆไว้ในกระดาษ A4 เพื่อจะมาทำคลิปให้พวกเราได้ฟังกันนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครฟังแล้วก็อาจ จะเหมือนเรื่องของตัวเอง หรือเหมือนพฤติกรรมของตัวเองที่เป็นอยู่ณตอนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าใครพร้อมแชร์ก็ฝากเรื่องราวของตัวเองเข้ามานะครับไม่ต้องเอา1ปีหรอกไม่ต้องเอา1เดือนหรอกเอาแค่วันนี้ คุณเสียให้พนันเท่าไหร่ แล้วเป็นเพราะเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องเสียนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้ ผมจะมาขอเล่าการเสียพนันใน1วันของตัวผมครับ ผมชื่อโอ วงเล็บนามสมมติอายุ33ปี ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมมีแฟนอยู่ห้องเช่าผ่อนรถใหญ่อยู่และมีมอเตอร์ไซค์1คัน ผมติดพนันสล็อตครับเล่นหลายเกมมากครับโดยรู้มาจากทาง Facebook ครับ อยากได้เงินเขาอยากรวยทางลัดครับตอนแรกๆมันก็แตกให้ ได้ถอนทุกวัน จนได้เหลิง แอบเติมเล่นทุกๆวัน จนผมได้ติดคือต้องเล่นทุกวันแน่นอนครับพอเล่นไปนานๆมันก็ย่อมโดนมันกินกำไรที่เคยได้มันมามันก็เอาคืนจนหมดครับพี่ออฟ แถมผมยังเอาเงินเก็บของตัวเองตอนนั้นมีอยู่ 30,000 กว่าบาท ฝากเติมเล่นจนหมด ไม่พอแค่นั้นก็ได้กู้หนี้ยืมเงินเขามาเล่นประมาณ 12,000 บาท เล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดและหลังจากนั้นผมก็หยุดบ้างเล่นบ้าง แต่ก็ไม่ถี่เหมือนในครั้งก่อน เงินเดือนออกมาใช้หนี้เขาให้แฟนบางส่วนจ่ายค่างวดรถแต่ก็ยังมีแอบเติม หมดไปครั้งละ พัน 2,000 บาท อยากจะเลิกมากครับ แต่ก็เลิกไม่ได้สักที และในทุกเดือน มันก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอด คืออย่างน้อยมันต้องมีแน่ 2,000 บาทขึ้นไป ก็เหมือนตอนที่ผมพูดในข้างต้นนะครับ ที่ต้องเสียให้กับพนัน ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ซึ่งในบางครั้งผมอาจจะคิดแบบนี้ด้วยซ้ำก็คือ ลงทุนแค่นี้ก็พอได้เสียพอที่เท่านี้ วันข้างหน้าเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ ซึ่งผมคิดดูแล้ว มันเพื่อประโยชน์อะไร แล้วผมได้อะไรจากความคิดนี้ ความคิดแบบนี้ เป็นเหมือนพวกเราไหม พวกเราเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า ไม่เอานะครับ ขอให้เรานะ่ะเปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนโหมดตัวเองใหม่นะครับ ไปอยู่ในสายงานนะครับ แล้วก็เลิกวันต่อวันนะครับ ต่อเลยนะครับ และอย่างล่าสุดเลย ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนึ่งวันของตัวน้องนะครับ ผมถูกหวยรัฐบาลวงเล็บซื้อใต้ดินนะครับ ได้เงินมาหมื่นกว่าบาท หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว เหลืออยู่ 3,000 กว่าบาท วันนั้นคิดอะไรก็ไม่รู้อยากปั่นสล็อต สุดท้ายก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่นเกมสาวถ้ำ ปั่นเบสละ 2-3 บาท ปรากฏว่าฟลุกได้กำไรมา 400 กว่าบาท และผมก็ได้หยุด และก็ได้ทำการแจ้งถอน โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง อยากเล่นใหม่ จึงได้เติมเงินเข้าไปอีก 300 บาท และในรอบนี้มันไม่แตกให้เลย เงียบมาก จ่ายให้เหมือนกันแต่ก็ขาดทุน ตอนนั้นผมก็จะหยุดแล้ว แต่เพราะความสงสัยกับเกม ตามเกมมากเกินไปคิดว่า ไม่ตานี้หรือตาหน้า มันจะต้องมาให้หรือแตกให้ อย่างแน่นอน จึงได้เติมเงินเข้าไปใหม่ แต่มันก็เหมือนเดิม ยิ่งปั่นก็ยิ่งโมโห ฟรีทำท่าจะมา จะเข้าหรือก็ไม่เข้านะครับ แต่ก็ไม่มาลุ้นไปลุ้นมา หมดครับ รอบนี้ก็เริ่มหงุดหงิดหัวร้อนใจร้อน เติมเข้าไปเล่นเรื่อยๆ หวังเพียงจะได้ทุนคืน หรือตีตื้นขึ้นมาบ้างครับ เล่นไปเล่นมาไอ้เงิน 3,000 บาทที่ได้จากการถูกหวยก็หมดเกลี้ยงบัญชี เหงื่อออกมากครับ ใจร้อนมากครับ และก็ได้โทรไปยืมเงินเพื่อนมาเล่นอีก 8,000 บาท รอบนี้ปั่นเบสละ20 บาทไปเลย ได้บ้างเสียบ้าง และในที่สุด ไอ้เงิน 8,000 บาทวงเล็บที่ยืมเพื่อนมาก็หมดครับพี่ออฟพอหมดแล้วก็โมโหตัวเองด่าตัวเอง เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งได้แต่คิดว่าทำไมมันเลิกไม่ขาดสักทีไอ้ผีพนันผีบ้าผีบอมีเงินเข้ามาในบัญชีจะเป็นยอดเท่าไหร่เห็นไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่นานจริงๆก็จะต้องเอาไปเติมเล่นผมไม่อยากเสียเงินให้กับมันอีกแล้วครับพี่อ๊อฟอยากหยุดตัวเองพฤติกรรมตัวเองไว้แค่นี้เพราะที่ผ่านมาผมแทบไม่ได้อะไรจากมันเลยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเงินเก็บก็ไม่มีรอบนี้ผมจะขอตั้งใจใหม่เลิกวันต่อวันดูผมต้องทำให้ได้ครับผมไม่อยากตกเป็นเหยื่อหรือตกเป็นทาสของมันไปตลอดชีวิตครับทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับเลิกวันต่อวันจบลงแล้วครับเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งโดยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องเล่นด้วยเล่นไปแล้วมันได้อะไรนี่คือข้อสงสัยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกน้องคนนี้แล้วก็บอกทุกคนนะครับว่าการเล่นพนันของพวกเราทุกคนเนี่ยมันอยู่ที่พฤติกรรมกับเวลานะครับทุกคนเคยสงสัยไหมพฤติกรรมคืออะไรคือการเข้าเล่นการทำให้ชินการทำให้เป็นนิสัยนี่เขาเรียกว่าพฤติกรรมแล้วก็เวลาในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงเวลาที่พวกเราทำงานนะครับเวลาที่พวกเราทำกิจกรรมแต่ผมจะหมายถึงเวลาที่พวกเราเล่นการพนันบางคนน่ะเล่นพนันตอนบ่ายสามบางคนเนี่ยเล่นพนันตอน5 โมงเย็นหรือเลิกงานไปแล้วในตอนที่ยังไม่ถึงเวลาเหล่านี้อย่างเช่นบ่ายสามหรือเลิกงานเนี่ยพวกเราก็จะเป็นคนดีคนหนึ่งตั้งใจทำงานคือเลือกผ่านเวลาเหล่านั้นมาได้แต่พอถึงบ่ายสามหรือเวลาเลิกงานก็จะมีอาการหงุดหงิดก็คืออะไรพฤติกรรมหรือนิสัยที่ตัวเองเคยเล่นนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าภายในเวลา8ชั่วโมงเราต้องผ่านมันไปให้ได้ทำยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราผ่านมันไปได้นั่นคือเราหมดแล้วเราเลิกวันต่อวันได้แต่ถ้าเราไม่เลือกผ่านแล้วเติมเงินเข้าไปเล่นวันนั้นแหละเราอาจจะหมดเงินในบัญชีที่มีอยู่หลักไหนกันแล้วแต่นะครับมันก็มีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นแล้วตัวการสำคัญที่จะหยุดพฤติกรรมกับเวลาการเล่นของพวกเราคืออะไรก็คือยอดเงินในบัญชีนะครับถ้าเรามียอดเงินในบัญชีพฤติกรรมกับนิสัยของเราและเวลาการเล่นของเรามันก็จะพร้อมแล้วเราก็จะเล่นแต่ถ้าเราไม่มีเงินในบัญชีถึงเราอยากเล่นเราก็ไม่มีช่องทางในการโอนไปนิสัยของเราหรือพฤติกรรมของเรามันก็ได้แค่กระวนกระวายแล้วเราก็ต้องรับความทรมานให้ได้ผมพูดถูกหรือเปล่า นั่นไงครับ เห็นไหม ไม่ว่าผมจะพูดถึงองค์ประกอบไหนก็แล้วแต่ โดยรวมแล้วสรุปเลยมันก็คือยอดเงินในบัญชีนะครับ และน้องก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมตัวเองถึงหวนพนันบ่อยๆ แล้วทำไมในแต่ละเดือนจะต้องเสีย 2,000 ถึง 3,000 บาท เพราะเราจัดการเงินด้วยตัวเองไง คนเล่นพนันทุกคนอย่าเลยนะครับ หรือคิดจะเลิกพนันใหม่ๆ ก็พยายามห่างแอปธนาคารไว้ก่อนนะครับ อย่ามีเลย เพราะการมีแอปธนาคารไว้กับตัวเอง มันก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ใจของตัวเอง เปิดรับเว็บพนันเข้ามานะครับ โดยรวมมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ขอให้ทุกคนน่ะตั้งใจทำให้ได้ รวมถึงน้องผู้ชายคนนี้ด้วยเนาะ ฟังคลิปของตัวเองแล้วพยายามเตือนสตินะครับ การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น มีแต่แย่ลงจมลงแล้วก็พินาศลง แล้วที่สำคัญก็ยังได้หนี้สินและก็คำโกหกมาเป็นของขวัญประดับไว้ในเงาหรือในใจของตัวเองไปตลอดนะครับ ถ้าคุณยังไม่เลิกเล่นการพนันตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ